สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา พระเจ้ายิ่งใหญ่ให้จัดทำรายการนี้ เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมพระคำก่อนไปสวรรค์ทำความดีให้มากที่สุดก่อนไปสวรรค์ โดยพระองค์ทรงนำนะคะอธิษฐานก่อนครับพี่น้องฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้ง24ชั่วโมงสำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้ง9อย่างให้ได้บ้านสวรรค์ให้ได้ชื่อจดไว้ในบัญชีสวรรค์ทุกคน ที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้า ที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดอ่อนน้อมถ่อมตน ลาตกาซีรุโกโฟในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าทั่วโลกพระคาซาฮาลังฟานิเคเซนกเซ Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์หลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยาและขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะภารกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในภารกิจของพระเจ้าขอให้ผีมารถูกพระเจ้าขจัดออกไปให้สิ้นซากโอ้พระบิดาพาคาละคชื่อฮุรุโกโฟหากลูกทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะและขอพระพรจากสวรรค์เทลงมาให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรในการแชร์พระคำนี้ให้กว้างไกลไปทั่วโลกเพื่อประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าทุกวันขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ในสดุดี113ข้อ2ขอให้พระนามของพระยาเวห์เป็นที่สรรเสริญตั้งแต่บัดนี้และสืบไปนิรันดรนะให้พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้คนรู้จักทั่วโลกนั่นเองพี่น้องว่าเป็นพระภาคของพระเจ้า พระยาเวห์เป็นพระเจ้าพระเยซูก็เป็นพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงเป็นพระภาคของพระเจ้าฉะนั้นให้คนรู้จักหมดทั่วโลกนะคะมาสรรเสริญพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วย คนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่สรรเสริญพระเจ้า ให้เราเดินตามทางของพระองค์ ให้มั่นคงซื่อตรงในทุกวัน ให้เราวางใจในพระเจ้าได้เข้าสวรรค์ ทุกคนนั้นให้มั่นคงในทางพระเยซู ครองชีวิตตามพระคริสต์รักความเที่ยงธรรม ขอการทรงนำทำตามการช่วยกู้ ให้รักจริงใจในทางของพระเยซู ให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งใจในพระเจ้า ให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งใจในพระเจ้าหนึ่งใจในพระเจ้าทุกคนนะคะ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ทุกคำจาสรรเสริญจนหมดหัวใจ สรรเสริญพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระเกียรติเกิดไกลหน้านามใดในโลกนี้เอ่ย ฮาเลลูยา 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 ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สัลลาติยาซิโอฟาราซิยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสั้นโจรไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ดแต่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปลียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองนะแม่พระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าและที่ถ่อมใจด้วยนะใจสัตย์ซื่อมือสะอาดเชื่อฟังพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ที่บ้านพี่น้องฝนตกไหมคะที่นี่ แดดจ้าวันนี้ค่ะพี่น้องนะที่ฮ่องกงเป็นอะไรมั่งอ่ะลูกเจ้าเอ ที่ตรังเป็นไงมั่งอ่ะลูกกุศลที่ชัยภูมิเป็นไงมั่ง <laughs> ลูกกุศลอยู่ชัยภูมิใช่ไหมลูก แล้วก็มีลูกจงดีอยู่จังหวัดไหนนะบอกแม่ด้วย <laughs> ขอบคุณทุกแรงใจนะขอบคุณทุกแรงเหงือก ที่ให้กำลังใจคนแก่ๆจัดรายการ 73 ขวบแล้วนะพระเจ้าเสริมแรงทุกวันวันนี้ไม่ได้ถางสวนแต่ปลูกต้นไม้แทนปลูกต้นไม้ได้3กระถางขุดดินใส่กระถางนะออกกำลังกายได้เหงื่อทุกเช้าแหละก่อนจะทำรายการนะคะเฝ้าพระเจ้าตั้งแต่ตี 3ตี 4ตี 5 3เวลาเนี่ยพี่น้องเฝ้าไปเถอะนะแล้วพระเจ้าจะประทานปัญญาให้ พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ สดุดี 37 ข้อ 2 For like grass นะ เหมือนหญ้านะพวกเราเนี่ย เหมือนหญ้านั่นนะเหี่ยวเฉาในที่สุดนะ They will speedily นะ wither แปลว่าเหี่ยวแห้ง wither นะ and like green new grass they will fade fade แปลว่าเหี่ยวเฉา away เห็นไหม เพราะว่าในไม่ช้าเขาก็จะเหี่ยวแห้งไปเหมือนต้นหญ้าและเขาจะเฉาตายเหมือนพืชผัก เห็นไหม fade ถ้าอ่านว่า fade F A D E fade แปลว่าเหี่ยวเฉาแต่ถ้า faith F A I T H faith แปลว่าเชื่อเห็นไหมภาษาอังกฤษที่ต้องจำพี่น้อง ในไม่ช้าคนชั่วจะเหี่ยวแห้งไปเหมือนต้นหญ้านะคนชั่วเหี่ยวเพแต่คนชอบธรรมจะมีชีวิตนิรันดร์นะ ถึงตายไปก็มีชีวิตนิรันดร์พระเจ้าให้ชีวิตนิรันดร์ทุกคนนะคะแก่คนชอบธรรมอิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 7 The green grass has dried up the blossom นะ ดอกไม้ต้นไม้นะฟังให้ดี has withered เหี่ยวแห้งโรยไปเหมือนกัน because the very spirit of Yahweh has blown upon it the people are green grass เห็นไหม ต้นหญ้าเหี่ยวเฉาและดอกไม้ก็ร่วงโรยไปเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงหายใจรดใส่มันแน่ทีเดียวมนุษย์เราก็เหมือนหญ้าเห็นไหมพระเจ้าหายใจรด ก็เหี่ยวแห้งไปในที่สุด เราเหมือนดอกไม้หรือหญ้านั่นแหละเหี่ยวแห้งไปในที่สุดทุกคนเนี่ยนะแต่ถ้าพระเจ้าให้ชีวิตนิรันดร์แล้วมั่นคงยืนนาน เรามาเดินทางความชอบธรรมของพระเจ้าเราอย่าให้เหมือนคนชั่ว ถูกแห้งเหี่ยวไปถูกทิ้งในบึงไฟนรกในที่สุดนั่นเอง พระเจ้าทรงหายใจรดต้นหญ้าเหี่ยวไปในทันใดเหมือนมนุษย์ถ้าพระเจ้าริบลมหายใจก็ตายฉันนั้นจริงไหมพี่น้องปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าถ้าพระเจ้าริบลมหายใจเนี่ยเหมือนสามีไม่เป็นพระเจ้าริบลมหายใจก็ไปแล้ว85 ขวบเห็นไหม นั่นแหละแต่อยู่ถึง85เดือน ในวงจรของผู้ชายที่จริง70กว่าปีก็ไปแล้ว ตั้งแต่ผ่าตัดหัวใจเนี่ยนะก็น่าจะไปแล้ว ไม่เป็นอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยตลอดนะคะขอบคุณพระเจ้า แล้วของแม่เพ็ญนี่ที่จริงไปตั้งแต่60เพราะแม่เพ็ญอธิษฐานไว้60ปีไปยังไม่อยากอยู่แล้ววะ โลกนี้ไม่สึกวิไลเลยมีแต่คนชั่วคนพาลคนข่มเหงรังแกเพไม่เป็นอธิษฐานตอนนั้นแน่เมื่อก่อนนะ แต่พอเจอพระเจ้าพระเจ้ายืดมาเห็นไหม73ปียังไม่ตายเห็นไหมขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าเห็นไหม แล้วแต่พระเจ้าจะเก็บเมื่อไหร่แต่พระเจ้าว่า2 ปีไม่แน่พาไปหมดนะ หลายพาไปพลอยพลอยพลอยเลยเพราะว่าโลกมันกิ่วอย่างแรงนะพี่น้องนะถึงไม่ประมาทไงถึงทำคลิปนี้ ไม่ประมาทในชีวิตไง เตรียมตัวก่อนตายไงเอาขอบคุณน้องเล็กด้วยพระเจ้าอวยพรจ้าสดุดี92ข้อ7 When the wicked ones sprout sprout งอกโนนะ งอกงามแน่ๆดังต้นหญ้า as the vegetation เหมือนพันธุ์พืชหรือต้นหญ้านะ and on the practice นะปฏิบัติ of what is hurtful blossom blossom แปลว่าดอกไม้ forth เห็นไหมให้งอกงาม <coughs> ต้องพินาศไปทุกคนแน่คือถึงแม้คนเลวจะงอกงามดังหญ้าและคนชั่วทั้งปวงจะรุ่งเรืองพวกเขาก็ถูกทำลายพินาศไปตลอดกาลเห็นไหมคนชั่วจะเริญบางคนโอ้ขายยาเสพติดได้ร้อยล้านพันล้านผลท้ายเรียบร้อยพี่น้องถูกยิงโป้งเดียวตายแล้วเรียบร้อยเอาไปไม่ได้สักบาทหนึ่งนั่นแหละคนชั่ว คนแก๊งมิจฉาชีพเหมือนกันถูกจับได้เห็นไหมเผาเนียนแปรเห็นไหมที่ บางทีระเบิดตึ้มเดียวเรียบร้อยบางทีไฟฟ้าช็อตตายเรียบร้อยนั่นแน่นั่นแน่ blossom นะเหมือนกับ ไอ้ต้นไม้ดอกไม้เหมือนกันเหี่ยวเฉาไปหรือว่าถูกทำลายไป นะ งอกงามได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ ทำพินาศนะด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าจะทำลายไปเอง คนชั่วอยู่ไม่นานแล้วพี่น้อง คนเลวจะงอกงามดังต้นหญ้าแต่ทว่าถูกทำลายพินาศไปตลอดกาลนู่นนะเอาขอบคุณลูกไพฑูรย์ด้วยสวัสดีครับแม่พระเจ้าอวยพรลูก ยากอบบทที่1ข้อ10 But the rich in his humiliation อ่านช้าๆหน่อยนะแปลว่าการลบหลู่หรือโอ้อวดหรือว่าhumiliation น่าอับอาย อันนี้จงอย่าโอ้อวด ถ้าโอ้อวดและตกต่ำ Because as the flower of the field he will pass away คนมั่งมีก็จงโอ้อวด เมื่อตกต่ำลง เพราะว่าเขาจะต้องล่วงลับไปดุจดอกหญ้าเห็นไหมบางคนคนรวยรวยเป็นร้อยล้านพันล้านนั้นอวดใหญ่ฉันมีบ้านฉันมีรถฉันมีที่ดินเหมือนข่าวเมื่อเช้าเห็นไหม ไอ้ อะไรนะไอ้คนที่เฝ้ายามมันเขาเรียกอะไรนะ คนที่เฝ้ายามมันแล้วเขาเขียนโพสต์ดูถูกเพื่อนนั้น โอ้ คนเฝ้ายามนี่เงินเดือนนิดนึงแต่ผมเงินเดือนเป็นแสนนั่นไปว่าดูถูกเพื่อนนั่นแหละ ไม่ได้คนรวยอย่าลบหลู่ดูหมิ่นเราต้องเห็นใจกันทำงานอะไรสุจริตอะทำไปเถิดเขาเคยเป็นทหารมาแต่เขาไปเฝ้ายามหน่อยเพราะว่าอยู่ใกล้แม่เห็นไหมเขามีเหตุผล เมื่อก่อนก็ อยู่เป็นทหารอยู่ภาคใต้เขาต้องไปเฝ้าแม่อยู่ภาคอีสานพันเนี้ยมันไกลไงเขาเลยลาออกไปเป็นยามเฝ้า เพื่อได้เฝ้าแม่พันนั้น เขาเงินเดือนน้อยก็ทนนะเพื่อได้ดูแลแม่เห็นไหม เขานิสัยดีนะยามคนนั้นนะนี่ก็เหมือนกันสมมุติว่าเราเป็นคนชอบทำอย่างเงี้ยคุณอารีเป็นคนชอบทำใครมาว่าลบหลู่ปะเนี้ย พอว่าลบหลู่มีถูกข่มเหงเพ <laughs> พวกเรามีถูกเหมือนไม่เป็นนะถูกข่มเหงทำไมแก่ป่านนี้เมื่อก่อนเป็นครูทำไมไม่ได้เงินเดือนเพราะครูรับจ้างพี่น้องถ้าลาออกก็ไม่ได้เงินเดือนรับจ้างมา10 ปีใช่ไหมจบเรียนครูจบก็เป็นครูรับจ้าง ไม่ได้ครูรัฐบาลถ้าครูรัฐบาลได้เงินเดือนตลอดใช่ไหมนี่ครูรับจ้างพอเราลาออกแล้วก็ไม่ได้เงินเดือนแล้วแต่ดีว่ามีสวนอยู่นิดนึงพอได้ทำสวนเล็กๆน้อยๆนะให้เหงื่อออก และเพื่อนก็ดูถูกพี่น้องแต่ไม่เป็นไรเราทำงานสุจริตพระเจ้าเห็นโน่พระเจ้าถึงให้มงกุฎสวรรค์ไม่เป็น แล้วในการสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรทุกวันในการแบ่งปันพระคำทั่วโลกทุกวัน8 ปีแล้วไม่เคยหยุดเลยแม้ป่วยก็ไม่เป็นงาบงาบอยู่เรื่อยอ้าปากถวายเกียรติพระเจ้าแต่งเพลงวันเป็นหลายเพลงเดี๋ยวนี้แล้วแม่เป็นจะจดไว้เอาเพลงคัดเลือกตอนนี้แม่เป็นคัดเลือกได้70 กว่าเพลงแล้ว จาก500เพลงนะเอามาคัดเลือกเหลือ70กว่าเพลงแล้วต่อไปก็เพิ่มอีก นั่งเขียน70กว่าเพลงพี่น้องเมื่อยมือแต่ไม่เป็นไรพระเจ้าเสริมพลังนี่ได้78เพลงเนี้ย วันเนี้ยนะนั่งเขียนพออ่านพระคำบทไหนก็เขียนนะคะพี่น้อง นั่นแหละคนมั่งมีโอ้อวดแต่เมื่อเขาตกต่ำเพราะว่าเขาจะล่วงลับไปดุจดอกหญ้าเห็นไหม ต่อไปเขาก็ตายเพพี่น้อง รวยเป็นล้านก็เอาไปไม่ได้สักบาทหนึ่งเราต้องคิดถ่อมใจตลอดเลย พระเจ้ารวยที่สุดในโลกฉะนั้นเราเป็นลูกพระเจ้าเราไม่มีก็ขอพระเจ้า <laughs> แต่เราต้องทำงานนะไม่ใช่ขออย่างเดียว เพราะบอกขี้ขอขี้ขออะไรอะ เราต้องทำงานสุจริตเหมือนลูกอภิญญาก็นวด นะคุณอารีทำงานไม่ได้ก็ไม่ผือลูกหลานเขามีเลี้ยงสามีมีเลี้ยงก็ไม่เป็นไร ผมไม่เป็นสามีตายแล้วไม่ได้เลี้ยงแล้วไม่เป็นหาเองนะอย่างนั้นแหละแต่งานสุจริตแต่พระเจ้าไม่ให้อดสักวันนึงเมื่อวานก็ทั้งแตงโมทั้งสับปะรดทั้งกล้วยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเป็นลูกพระเจ้าต้องอดทนและปฏิบัติตามไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวถวายพระเจ้าไม่รับเงินทอง ไม่รับตำแหน่งหน้าที่ ของใครเพไม่เอาเพทางโลกปัดหมดตอนเนี้ย มุ่งทางพระเจ้าอย่างเดียว ไม่ไหว้รูปเคารพไม่ไหว้ผีอีกต่อไปบายใจผึดพี่น้อง คนมั่งมีเศรษฐีอวดโอ้ใหญ่โตไม่กี่วันเพราะชีวิตนี้แสนสั้นไม่กี่วันล่วงลับดุจดอกหญ้าทุกคนเอ่ยเนี่ยเจ้าให้แต่ง เห็นไหม พระเจ้าบอกเพพี่น้อง จากอิสยาห์ที่เราเรียนแล้วนะ40ข้อ7ชีวิตเราร่วงโรยไปในไม่ช้า เราจงมาศึกษาทางไปสวรรค์ เราอยู่ได้ไม่นานในทุกชีวัน เงินทองนั้นเอาไปไม่ได้สักบาทเดียว ชีวิตเราเหี่ยวเฉาไปเหมือนดอกหญ้า พระเจ้าทรงหายใจรดจึงแห้งเหี่ยว มนุษย์เราหากพระเจ้าทิ้งไปไม่แลเหลียว ก็คงเหี่ยวเฉาตายไปในไม่ช้า ขอให้เราทุกคนติดสนิทกับพระเจ้า ทุกคำเช้าอ่านพระคำนำศึกษา เร่งปฏิบัติรับใช้พระบิดา เมื่อมรณาไปสวรรค์นั้นทุกท่านเลย อาเมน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 เห็นไหม เมื่อมรณาไปสวรรค์นะแต่ขอให้ติดสนิทจริงๆเอาพระเจ้าให้อีกเพลงนะ ชีวิตที่เปลี่ยนใหม่ต้องเดินไปกับพระเจ้าทุกวันติดสนิทเนื้อเดียวกันนั้นติดสนิทเป็นเนื้อเดียวกันนั้นเต็มล้นทุกวันเพราะพระองค์ทรงนำไม่โกรธไม่ด่าว่าผู้ใดฝึกจิตใจสดใสเลิศล้ำ ทำตามพระองค์ทรงนำอ้าวทำตามพระองค์ทรงนำท่อมพระคำทำตามมุ่งไปสวรรค์นั้นทุกวันเอ่ย อาเมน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  รอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์ พิจารณาทุกอิริยาบถ ติดสนิทจริงไหมจะกินจะนอนจะเดินจะนั่งจะทำอะไรจะพูดจะคิดทำอะไรติดสนิทจริงไหมให้พระเจ้าทรงนำจริงไหมหรือทำเองถ้าทำเองไม่เกิดผลพี่น้อง พระเจ้าทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็ชนะทุกอย่างพระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่าง perfect บริบูรณ์เห็นไหมถ้าพระเจ้าอยู่ perfect ไม่เป็นแต่งเพลงได้ตั้ง500 600เพลงแล้วแต่ไม่เป็นจะมาสรุปไงสรุปเอาเพลงคัดเลือกเพลงที่เพราะๆกินใจมาไว้แล้วก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องฟังทุกวันกับทุกวันนี้ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้า ทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาภเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นหวัน ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกทุกวันไงร้องอย่างเงี้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยแต่ไม่เป็นช่วยไม่ได้ครับพระเจ้าช่วยได้องค์เดียวเท่านั้นฉะนั้นขอมาอยู่กับพระเจ้าเถิดขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงนี้รับเชื่อพูดดังๆให้ได้ยินถึงพระกันของพระเจ้าว่าเปลี่ยนใจแน่แล้วก็บอกคนอื่นเปลี่ยนใจด้วยนะว่าดังๆเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าข้าพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ และเลิกบาปให้หมดพี่น้องไม่เอาอีกแล้วไม่ผิดศีลธรรมกันอีกนะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กลับใจนะยาเสพติดให้รีบกลับใจมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลาถ้าหมดเวลาแล้วชวดเฉลอขานโถเลยไม่ได้เลย นะตกบึงไฟเพไม่เป็นเห็นนี่ตกบึงไฟพลอยพลอยพลอยเลยอะ พระเจ้าจับโยนบึงไฟเลยอะพระเจ้าให้ทูตสวรรค์จับโยนบึงไฟนึกออกไหมพี่น้องนั่นแหละอันตรายที่สุด เวลาอยู่บึงไฟร้องวิดวัดวิดวัดวิดวัดร้องแทบเป็นแทบตายนี่ ร้องแทบขาดใจนี่ร้องน้ำตาเป็นสายเลือดนี่ แล้วดิ้นพรวดพราดหนอนจี้เท่าไหร่ก็ไม่ตายหนอนชัยเท่าไหร่ก็ไม่ตายหนอนนั่นน่ะ นึกออกไหมหนอนตัวใหญ่ไม่ใช่หนอนขี้แมงวันไม่ใช่ หนอนตัวใหญ่เบ้งเบ้งเจาะเข้าไปเจาะเข้าไปไส้ทะลักออกโอ้ยร้อนทรมาน นั่นแหละอย่าทำผิดกัน นะไม่ใช่เขียนเสือให้วัวกลัวไม่เป็นไปเห็นกับตาสองหน่วยแล้วมาบอกทุกวันนี้ไม่อยากให้พี่น้องต้องตกบึงไฟมันทรมาน ลูกศิษย์ไม่เป็นตกลงบึงไฟเพราะไม่เชื่อไงไม่เป็นบอกอย่าไปยุ่งสมมติมีสามีอยู่แล้วอย่าไปยุ่งไม่เป็นพูดกับทุกง้อแน่ มีสามีอยู่แล้วไปยุ่งมีกิ๊กตั้ง5 คนแม่มี5 คนคนนั้นให้ 2,000 คนนี้ให้ 5,000 คนนั้น 10,000 คนนั้นให้ 500ก็เอาเพราะรักว่าฮ่าฮ่า ไม่เป็นบอกให้เลิกตาเลิกหมดเลยเอาไว้คนเดียวพอ สามีเอาไว้คนเดียวพอคนอื่นทิ้งให้หมดแต่เดี๋ยวนี้ทิ้งแล้วนะแต่คนไหนที่ไม่ทิ้งก็ไม่มาหาแม่เลย <laughs> ยึดติดทางโลกไงยึดติดทางโลกีไงคิดว่าเขาสวยผลสุดท้ายต่อไปก็เหี่ยวแห้งนะหน้าก็เหี่ยวเห็นไหมแม่ของแม่เป็นนั้นประกวดนางงามได้ที่หนึ่งเดี๋ยวนี้ ดูไม่จืดเลยพี่น้องหน้าเป็นหน้าสับปะรดทุกคนเนี่ยเป็นไม่เป็นก็เหมือนกันเป็นนี่73แล้ว นะแต่เขาบอกว่าทำไมหน้าตึงเพราะเมื่อก่อนเคยกินผักมา35 ปี หน้าตึงนะ ถ้าไม่กินผักก็ป่านนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพื่อนด้วยกันนะไปเทียบนะหน้าเหี่ยวฉะนั้นผักพืชผักเนี่ยกินเยอะๆพี่น้องมันระบายดีขับถ่ายสะดวก กินพืชผักแล้วอยู่ในพระเจ้าด้วยเดี๋ยวนี้พระสิริขอพระสิริทอแสงเหนือข้าขอพระบิดาทรงอยู่กับฉันขอสันติสุขในทุกคืนวันทรงคุ้มกันให้รอดปลอดภัยพระสิริของพระเจ้าเต็มนั่นเองนั่นแน่ ดูไม่แก่เขาบอกว่าเอ้าทำไมยังไม่แก่ล่ะ73 ปีแล้วเหมือนกับ50เขาว่างี้นะทั้งเพเขาไปตลาดนะ ฉะนั้นพี่น้องต้องปฏิบัติให้จริง นะแล้วก็ไม่แก่ ดูยังหนุ่มตลอดพระเจ้าบอกพนั้นนะ ดูพระเจ้าอะหนุ่มตลอดกลับกันเห็นไหม ไม่แก่เพราะว่าอะไรรู้ไหมปฏิบัตินะแล้วท่านพระองค์ท่านบริสุทธิ์นะสูงสุดนะในโลกอะ แค่เหยียดมือไปก็คนตายหมดแล้วถ้าคนชั่วนะแต่ถ้าคนดีพระเจ้าทรงรับอุ้มชูนูปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าเอาช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยมือขวาวางบนหัวนะคะ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะ โซโรโกเซต้องบอกให้เข้าใจทุกวัน เพราะบางคนมาฟังทีหลังก็จะได้เข้าใจไงว่าไม่เป็นพูดภาษาอะไร โซโรโกตระฟานังฟานิชินันโกโฟเรกซานังกซีนังกซีนังโกโฟ ตามพระคัมภีร์นะคะทำตามพระวิญญาณทรงนำภาษาแปลกๆนี้พระเจ้าทรงนำให้พูดสาราตกาฟาเรกฟานิชิขจัดคนชั่วทั้งแผ่นดินขจัดสิ่งชั่วร้ายขจัดภัยพิบัติ ออกไปในโลกนี้โอพระบิดาขอไฟของพระเจ้าขอฤทธิเดชของพระเจ้า cut out demon in the name of Jesus Christ โอพระบิดาช่วยด้วยเถิดเพราะโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายเต็มไปด้วยฉ้อโกงเศรษฐกิจที่ล่มพัง การเมืองก็พัง อะไรอะไรก็พังเพโอพระบิดา ไอ้ต้นปาล์มก็เห็นไหมขายโล4 บาทแล้วจากโล7 บาทเหลือ4 บาทแล้ว ยางก็ลดปาล์มก็ลดอะไรก็ลดแต่ของขึ้น นั่นนะคนบ่นกันอุบเลยพระบิดาช่วยด้วยเถิดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัญหาการเมือง เรื่องสงครามให้หมดไปยาเสพติดหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไปแก๊งสิ่งชั่วร้ายหมดไปให้พระเจ้ากวาดเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกโมราเพคะกวาดให้เนียนแปรเพคะให้น้ำท่วมโลกเหมือนกับครั้งโนอาห์เพคะถ้าตรงไหนชั่ว โซโรโกเชวงเล็บถ้าตรงไหนชั่วพระเจ้าจะจัดการกวาดล้างให้หมดไปโอ้ตามพระคัมภีร์ประกาศชิกุโรโกโฟเนงฟานิชีเนงซันเนงเช โซโรโกโฟเนกเซ โซโลตกาฟาเนกเซฮะกเซนังกเซนังกเซแต่คนดีคนชอบธรรมพระเจ้าจะปกป้องไม่ต้องกลัว แม้ภัยพิบัติอยู่ตรงหน้าไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยเพราะพระองค์ทรงอยู่ด้วยนึกออกไหมแต่คนชั่วนั้นต้องกลัวรีบกลับใจ สารกาตโนฟานังฟานิเชแต่คนดีไม่ต้องกลัวพระเจ้าทรงปกป้องเต็มที่สารกาตราฟานิงฟานิเชโนโฮโลโฟขอพระเจ้าทรงรักษาคุณอารีให้เดินได้ขอพระเจ้าทรงอวยพรลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกอภิญญาลูกด้าวลูกตุ่นน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกินนอกพิรัตดาให้พ้นวิกฤตด้วยเสนกัสรังกาเซชาวเชียงใหม่ชาวเชียงรายแม่ฮ่องสอนตากให้พ้นวิกฤตน้ำท่วมด้วยเถิดโอ้พระบิดาสานกาให้ลูกวิเชียรด้วยพระกาชิกุโรโกโฟอยู่จังหวัดตากโทรมาบ่อย เอาลูกจักริดด้วยลูกสุพินลูกน้อยลูกวรพร ขอพระเจ้าทรงเทพระพรให้ทุกคริสตจักรที่เป็นฝ่ายวิญญาณฝ่ายเนื้อหนังให้พระเจ้าขจัดออกไปเพคะโซโดโกชีให้เติบโตฝ่ายวิญญาณกันทุกคน ให้มี love ความรัก joy ความชื่นชมยินดี peace ความสันติสุข long suffering ความอดทน kindness ความปราณี goodness ความดี faithfulness ความซื่อสัตย์ gentleness ความสุภาพอ่อนโยนและ self control การรู้จักควบคุมตนเองให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้าอย่าให้ตกสวรรค์อย่าให้พลัดสวรรค์เด็ดขาด ราคาชิวโฮโรฟานังฟานังแค่นังกับฟานังกับชีนังกับฟานังกับเซ ลาตกาชีโรโกโฟแล้วพระเจ้าประทาน wisdom สติปัญญา knowledge ความรู้ faith ความเชื่อ miracle การทำอัศจรรย์ได้ healing การรักษาคนได้ให้กับทุกคนด้วยเถิดในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมและบังคมก็ลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนหน้าเอ้ยว่าแม่ฟังวาจาเศร้าเพนหน้าเอ้ย พระคุณพระเจ้ามากมายเหลือขนาพระคุณใหญ่กว่าขอบว่าฟังพระคุณทรงนำสองทางพระคุณส่องสว่างอยู่กลางใจพระคุณไม่ให้หลงทำผิดพระคุณ ในชีวิตนิรันดร์ใหม่พระคุณทรงชดให้ลูกเป็นไทยพระคุณยิ่งใหญ่นะพระใดในโลกนี้เอ่ยฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้ลักไม่ขี้จรลาวกไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โต้งไม่ด้านไม่ตีรันพันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไร้ไร้ไม่หลวงประเวนทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่พระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่ม 31,098 ข้ออ่านแล้วก็ทวนไปทวนมาอ่านแล้วก็จดจำปฏิบัติตามและเกิดผลทุกคนนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นเท่าพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ